สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับพบเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมช่องจริงจังกับเรื่องแดกยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมากินบะหมี่เกี๊ยวอร่อยๆนะครับ ที่อยู่แถวเส้นบางกรวยไทรน้อยนะครับ ร้านนี้นะครับจะอยู่ก่อนถึงปั๊มบางจากนะครับถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับเพื่อนๆขับมาเรื่อยๆนะครับจากการไฟฟ้าบางกรวยนะครับให้เลี้ยวซ้ายนะครับเจอวงเวียนให้เลี้ยวซ้ายเมื่อเลี้ยวซ้ายแล้วนะครับจะเจอกับแบงค์ธนาคารออมสินนะครับร้านอยู่เยื้องๆฝั่งตรงข้ามกับธนาคารออมสินนะครับเพื่อนๆทางร้านบะหมี่เกี๊ยวนะครับผมเรียกว่าบะหมี่จับกังบางกรวยเลยนะครับสำหรับร้านนี้ให้เยอะมากๆเครื่องแน่นๆนะครับเพื่อนๆ เครื่องนะครับก็จะมีทั้งหมูแดงหมูกรอบ กุนเชียงไข่ต้ม ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาฮือกล้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับฮือกล้วยนะครับสำหรับร้านนี้อร่อยมากๆฮือกล้วยทอด หนึบหนึบหนับหนับรสชาตินัวนัวเลยนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับก็มานั่งทานที่ร้านนะครับบะหมี่เกี๊ยวนะครับเพื่อนๆทานแล้วนะ ให้อร่อยนะครับมันต้องนั่งทานที่ร้านนะครับเส้นร้อนๆหอมๆนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านบะหมี่เกี๊ยวโบราณนะครับสูตรดั้งเดิมขนาดแท้นะครับเพื่อนๆ เป็นขวัญใจมหาชนของชาววินมอเตอร์ไซค์และก็ชาวบ้านแถวนี้เลยนะครับเพื่อนๆให้เยอะมากๆเครื่องแน่นๆเลยนะครับทีเด็ดและเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับคือน้ำซอสหมูแดง กระเทียมเจียวกากหมูเน้นๆนะครับทอดสดๆใหม่ๆวันต่อวันนะครับเพื่อนๆอร่อยหอมมากๆเลยนะครับเนี่ยใส่กากหมูมาเน้นๆแบบนี้เลย ทีเด็ดของร้านนี้นะครับเขายังใช้การย่างโดยใช้ถ่านอยู่นะครับเพื่อนๆทำให้กลิ่นมันมีความหอมมีเอกลักษณ์ เนื้อมันจะนุ่มมันจะละอุ มันจะอร่อย ไปอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับสำหรับการย่างแบบนี้นะครับเพื่อนๆหมูสามชั้นนะครับย่างแบบหอมๆนะครับทาเครื่องเทศด้านเนื้อนะครับมีกลิ่นหอมมากๆรสชาติดีอร่อยหนังนะครับย่างจนกรอบตัวเกี๊ยวนะครับแป้งบางไส้แน่นๆเลยนะครับสำหรับเส้นบะหมี่ร้านนี้นะครับหนึ่งในดวงใจผมเลยนะครับเส้นเหนียวนุ่มหนึบหนับเคี้ยวมันมากๆและหมูแดงนะครับนุ่มนะครับเพื่อนๆเป็นหมูแดงย่างถ่านนะครับ หอมๆเลยนะครับและทีเด็ดสำหรับร้านนี้เลยนะครับคือกากหมูแบบนี้นะครับเพื่อนๆกากหมูกระเทียมเจียวหอมมากๆขอเพิ่มต่างหากได้นะครับเพื่อนๆและดูตัวหมูสามชั้นย่างนะครับเพื่อนๆย่างจนหนังกรอบ เนื้อนุ่มฉ่ำอร่อยมากๆมีความหอมเหมือนกลิ่นหมูย่างเมืองตรังเลยนะครับเพื่อนๆคือเครื่องเทศที่เขาทาด้านเนื้อนะครับมันหอม กลิ่นเหมือนกลิ่นเครื่องเทศกลิ่นพะโล้พวก โป๋ยกั๊กจันอับอะไรพวกเนี้ย กลิ่นหอมรสชาติดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆและทีเด็ดอีกหนึ่งอย่างนะครับคือน้ำซุปเข้มข้นสดโล่งคอร้อนๆเด็ดๆเลยนะครับเพื่อนๆไม่พอขอเพิ่มได้นะครับ มาลองชิมเส้นกันดีกว่านะครับเพื่อนๆอดใจไว้ไม่ไหวแล้วสำหรับผมนะครับร้านนี้ก็เป็นหนึ่งในดวงใจเลยนะครับเส้นเหนียวนุ่มดูครับเพื่อนๆเรียงสวยเลยนะครับ ช่ำๆ ไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วนะครับสำหรับบะหมี่ร้านนี้นะครับเพื่อนๆที่ชอบทานบะหมี่นะครับส่วนใหญ่นะครับเส้นนะครับไม่ต้องปรุงเลยนะครับ รสชาติดีมาแล้วนะครับทั้งน้ำซอสหมูแดงนะครับและกระเทียมเจียวนะครับ มันคลุกเคล้าให้เข้ากันจนในตัวเส้นบะหมี่อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆมีความอร่อยอยู่แล้ว เส้นเด็ดมากร้านนี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับชิมเส้นชิมรสชาติดีไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองปรุง เพื่อเพิ่มความแซ่บ สำหรับสายกินเผ็ดทั้งหลายนะครับเพื่อนๆสายทานรสจัดนะครับก็สูตรเดิมครับเพื่อนๆ2 2 2นะครับน้ำตาล2พริกป่น2นะครับแล้วก็ตัวน้ำส้ม2ช้อนนะครับ ก๋วยเตี๋ยวดีนะครับทานยังไงปรุงยังไงก็อร่อยนะครับเพื่อนๆเด็ดจริงๆนะครับสำหรับร้านนี้นะครับหนึ่งในดวงใจเลยเส้นดีมากๆเหนียวนุ่มและให้เยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆดูครับเครื่องเยอะมากๆทั้งหมูกรอบหมูแดงโอ้โหให้มาเต็มๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ทางร้านนะครับเปิดขายตั้งแต่ 10 โมงเช้านะครับเพื่อนๆของทุกวันนะครับถ้าร้านหยุดคือเขาไปหาหมอแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆร้านจะเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าของทุกๆวันนะครับปิดประมาณ 5 โมงเย็นนะครับหรือ 17 นาฬิกาของทุกๆวันนะครับเพื่อนๆผมถาม เจ้าของร้านนะครับเขาบอกว่าวันหยุดนะครับไม่ชัดเจนนะครับคือขายปกติเนี่ยขายทุกวันที่หยุดที่หายนะครับคือเขาไปหาหมอนะครับพาคุณลุงนะครับไปหาหมอมีนัดหาหมอประจำนะครับเดือนละครั้งบ้าง2ครั้งบ้างนะครับ มาซุดเส้นแบบยาวๆมันๆกันดีกว่านะครับเพื่อนๆเด็ดมากๆเส้นบะหมี่ร้านนี้ เส้นบะหมี่หอมนะครับเหนียวนุ่มเด็ด สุดจะบรรยายกันเลยนะครับเพื่อนๆเส้นบะหมี่ร้านนี้เด็ดมากๆเป็นหนึ่งในดวงใจผมเลยนะครับถ้าคิดถึงบะหมี่เกี๊ยวนะครับมาร้านนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับถ้ามาสายนะครับช่วงบ่ายนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับบะหมี่เกี๊ยวร้านนี้อร่อยมากๆ เคี้ยวได้มันซูดได้มันเต็มปากเต็มคำเลยนะครับสำหรับบะหมี่เกี๊ยวร้านนี้นะครับเพื่อนๆ ตามต่อซูดต่อกันไปยาวๆมันๆเพลินๆเลยนะครับ เครื่องก็ให้อย่างเยอะนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นตัวหมูกรอบนะครับหมูแดงนะครับทีเด็ดเลยนะครับ คือกากหมูกระเทียมเจียวแบบนี้ครับเพื่อนๆ โบราณขนาดแท้เลยนะครับ ซอสหมูแดงฉ่ำมากๆอร่อยมากๆครับเพื่อนๆปรุงให้มันมีรสชาติจัดขึ้นมาแค่นั้นเอง คือรสชาติโดยรวมแล้วนะครับอร่อยมากๆดูเครื่องครับเยอะมากๆ ตัวเกี๊ยวนะครับไส้เป็นหมูสับหมักนะครับเพื่อนๆนุ่มหอมอร่อย ทีเด็ดเลยนะครับร้านนี้นะครับและผักนะครับลวกใหม่ๆสดๆกรอบๆเลยครับ อร่อยยันผักนะครับเพื่อนๆดูครับซูสเส้นมันแบบนี้นะครับก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเส้น อร่อยจริงๆนะครับหิวๆมาเนี่ยซูดได้2ชามแบบมันๆเพลินๆเลย อร่อยแบบแน่นๆดูเกี๊ยวครับตัวเกี๊ยวนะครับเพื่อนๆตัวเกี๊ยวตัวใหญ่ๆนะครับ ไส้นะครับเป็นหมูสับหมักนะครับนุ่มหอมฉ่ำอร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆหมูแดงนะครับนุ่ม หอม หมูแดงย่างถ่านนะครับสูตรต้นตำรับแบบโบราณเขายังใช้แบบดั้งเดิมอยู่เลยนะครับเพื่อนๆเพื่อรักษา คุณภาพรักษาเอกลักษณ์ความเป็นตัวตนของทางร้านเขานะครับ โคตรเด็ดบะหมี่เกี๊ยวร้านนี้นะครับเพื่อนๆรับประกันเลยครับอร่อยมากๆ ซดน้ำซุปร้อนๆตามเข้าไปนะครับเพื่อนๆได้อรรถรสในการทานมากๆเลยนะครับสำหรับเมนูของทางร้านนี้นะครับเพื่อนๆก็จะมีตัวบะหมี่แห้งนะครับบะหมี่เกี๊ยวน้ำนะครับเพื่อนๆทีเด็ดเลยนะครับคือเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับเพื่อนๆแต่ขอบอกก่อนนะครับเป็นต้มยำสูตรบะหมี่เกี๊ยวต้มยำนะครับเพื่อนๆไม่ใช่เป็นแบบ สูตร หมูสับ ต้มยำมะนาวสดอะไรไม่ใช่นะครับคือเป็นบะหมี่เกี๊ยวต้มยำนะครับเขาจะปรุงเปรี้ยวจากน้ำส้มนะครับและมีความเผ็ดจากพริกป่นนะครับเพื่อนๆมันจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งนะครับแต่ว่าแซ่บอร่อยมากๆหอมกลิ่นถั่วคั่วนะครับและตัว กากหมูกระเทียมเจียวเนี่ยดันขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆเด็ดมากๆและพริกป่นหอมๆ สุดจัดนะครับเพื่อนๆสำหรับเมนูอาหารของทางร้านก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆและราคานะครับก็อยู่ที่ธรรมดานะครับ50 บาทพิเศษ60 บาทเท่านั้นเองหรือแบบบิ๊กเบิ้มใส่ทุกอย่างที่มีนะครับก็70 บาทนะครับเพื่อนๆทุกอย่างที่มีนะครับก็คือหมูกรอบหมูแดงนะครับ แล้วก็ตัวเกี๊ยว และ ทุกอย่างที่เป็นเครื่องนะครับมีกุนเชียง เต้าหู้ เครื่องเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาคือกล้วยใส่มาให้แบบเต็มเต็มล้นล้นชามเลยนะครับสำหรับบิ๊กเบิ้มจัมโบ้70 บาทนะครับเพื่อนๆสำหรับชามนี้ที่ผมกำลังจะทานหมดลงไปนี้นะครับก็อยู่ที่แค่60 บาทเท่านั้นเองนะครับมีคานกลับบ้านแน่นอนนะครับตัวตึงของเมืองนนท์บางกรวยเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับบะหมี่เกี๊ยวร้านนี้นะครับเพื่อนๆครับ ก็เพื่อนๆมาทานนะครับก็ช้าหน่อยนะครับเพราะแกทำอยู่2 คนกับลูกชายนะครับทำทุกอย่างเอง ไหนจะต้องคอยดูหลานอีกนะครับเพื่อนๆก็ รอแกหน่อยนะครับแต่รับรองได้เลยนะครับอร่อย แบบจุใจสะใจเพื่อนๆแน่นอนนะครับก็ช่วยมาอุดหนุนแกด้วยนะครับ เกี๊ยวแบบแป้งบางๆนะครับเพื่อนๆหอมๆไส้เน้นๆไส้นี่เป็นหมูสับด้วยนะครับหมักได้ดี นุ่มหอมฉ่ำอร่อย ทั้งกลิ่นเครื่องเทศนะครับแล้วก็ตัวซอสที่หมักนะครับเพื่อนๆมันเข้ากันกับตัวแป้งเกี๊ยวมากๆเน้นๆกับคำนี้ไปเลยนะครับเพื่อนๆทั้งเกี๊ยวแป้งบางนะครับไส้เน้นๆอร่อยมากๆยกน้ำซุปกระดกเข้าไปนะครับเพื่อนๆล้างปากล้างคอ น้ำซุปร้อนๆ ชุ่มคอจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ของดีๆนะครับก็ต้องเอามาเป็นสต็อกที่บ้านอย่างแน่นอนนะครับถุงนี้นะครับเพื่อนๆพิเศษ60 บาท โคตรเยอะเครื่องแน่นเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับบะหมี่เกี๊ยวร้านนี้นะครับ ผมสั่งกลับมานะครับเป็นบะหมี่เกี๊ยว1ถุงนะครับแล้วก็เส้นเล็ก ต้มยำอีก1ถุงนะครับเพื่อนๆเก็บไว้ข้ามวันข้ามคืนนะครับเก็บไว้เป็นอาทิตย์นะครับเส้นยังดีของยังสดๆใหม่ๆอยู่เลยนะครับเอามาเข้าไมโครเวฟก็ทานได้แล้วนะครับเพื่อนๆอร่อยมากๆผมซื้อกลับมาประจำเลยนะครับเพื่อนๆดูครับ ถุงใหญ่ขนาดนี้นะครับพิเศษ60 บาทนะครับเพื่อนๆธรรมดา50พิเศษ60จัมโบ้70 บาทเครื่องแน่นๆกันไปเลยนะครับ สำหรับเส้นเล็กนะครับเพื่อนๆผมเอากลับมาทานมื้อเย็นนะครับเพื่อนๆมาดูนะครับเส้นเล็กมันจะยังติดอยู่ไหมครับเพื่อนๆ ถุงหนึ่งครับ60 บาทโคตรเยอะ เครื่องก็ทีเด็ดเลยนะครับที่ผมชอบทานเส้นเล็กนะครับมันจะมีถั่วงอก และเครื่องนะครับมันจะไม่เหมือนกับตัวบะหมี่เกี๊ยวนะครับ เครื่องเขาจะเป็นเครื่องก๋วยเตี๋ยวนะครับก็จะมีลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาตัวฮือกล้วยที่เนี่ยผมชอบมากๆรสดีและทอดนะครับจนข้างนอกมันหนึบหนึบหนับหนับกรุบกรับนะครับเพื่อนๆตัวข้างในหวานกลิ่น มันหวานแล้วก็กลิ่นเครื่องเทศนะครับกลิ่นลูกชิ้นปลานะครับเพื่อนๆอร่อยเด็ดมากๆเส้นก็ เหนียวนุ่มนะครับลวกมาได้กำลังดีเลยนะครับแบบที่ผมชอบนะครับคือไม่เละนะครับเพื่อนๆกำลังกรึบๆกรับๆอร่อยมากๆสำหรับเส้นเล็กนะครับร้านนี้
จับแยกก็คายนะครับเส้น
ดูครับเพื่อนๆก็ติดกันนะครับแต่ขยี้ขยี้นะครับมันก็แยกจากกันนะครับเพื่อนๆถ้าเส้นดีๆนะครับแล้วก็ทำดีๆนะครับเขามีสูตรของเขานะครับเส้นจะไม่ติดกันเป็นก้อนแบบแยกกันไม่ออกนะครับอันนี้นะครับเอามายีๆนะครับเพื่อนๆก่อนเพื่อนๆเทนะครับเพื่อนๆขยี้ถุงนะครับเส้นมันก็คลายออกจากกันแล้วครับสำหรับเส้นเล็กของทางร้านนี้นะครับเจ๋งไม่เจ๋งดูเอาตรงนี้นะครับเพื่อนๆประสบการณ์นะครับมัน
เยอะมาก ดูความน่ากินของเส้นนะครับ เป็นก้อนจริงนะแต่ขี้ก็ขาด บีบีก็ขาดนะครับเป็นเส้นอยู่
สั่งสอน ทำให้เราได้รู้จัก วิธีในการทำนะครับร้านนี้เขามีวิธีเฉพาะตัวนะครับที่ทำให้เส้นมัน
เครื่องแบบจัดเต็มให้เยอะ
ไม่เละไม่อืด
ครับมีกล้วยทอด
จนติดกันเป็นก้อนนะครับขยี้ขยี้เนี่ยก็หลุดแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ย ดูตัวคือกล้วยทอดนะครับของโปรดของผมเลยสำหรับร้านนี้นะครับที่ต้องกินเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวธรรมดาเนี่ยเพราะอย่างนี้นะครับมันมีคือกล้วยชิ้นนี้นะครับเพื่อนๆอร่อยมากๆนะครับมัน เคี้ยวหนึบหนึบหนับหนับแจ่มแจ๋วจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆและรสชาติเด็ดอร่อยมากๆเครื่องแน่นๆแบบนี้60 บาทหาที่ไหนได้นะครับทั้งหมูกรอบหมูแดงและเครื่องก๋วยเตี๋ยวเน้นๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ตัวเส้นเล็กนะครับเหนียวนุ่มหนึบหอม กลิ่นพริกไทย กลิ่นซอสหมูแดง กากหมูกระเทียมเจียว ไม่ต้องปรุงเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับเส้นเล็กชามนี้นะครับอร่อยอยู่แล้วนะครับ มันอร่อยจากซอสหมูแดงนี่แหละครับเพื่อนๆหวานๆมันๆนะครับ เด็ดมากๆนะครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับจับกังบางกรวยนะครับเพื่อนๆฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเลยนะครับไปช่วยกันอุดหนุนป้าเขาด้วยนะครับป้าเขาเลี้ยงทั้งหลานเลี้ยงทั้งคุณตานะครับ เครื่องแน่นๆเลยนะครับเพื่อนๆจุกๆนะครับสำหรับวันนี้ก็2มื้อนะครับทั้งมื้อกลางวันและมื้อเย็นนะครับเพื่อนๆความสุขแบบเต็มคาราเบลไปเลยนะครับ2มื้อหายยากกันไปเลยนะครับ เป็นสูตรโบราณขนาดแท้นะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นตัวซอสหมูแดงนะครับที่มีเอกลักษณ์ของร้านนี้เลยนะครับและตัวกากหมูกระเทียมเจียวเจียวสดๆใหม่ๆก๋วยเตี๋ยวร้านไหนนะครับผมเห็นกากหมูกระเทียมเจียวแบบนี้นะครับรับประกันเลยอร่อยแน่นอนนะครับเจียวกากหมูสดๆใหม่ๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วมาเจอกับหมูแดงหมูกรอบยังย่างเตาถ่านหอมๆแบบนี้ด้วยนะครับโอ้โหความสุขมันแบบ จัดเต็มความสุขอลังการมากๆได้ทั้งอรรถรสได้ทุกรูปลักษณ์กลิ่นเสียงเนี่ยมาเต็มเลยนะครับสำหรับร้านนี้นะครับแต่ทางร้านนะครับก็จะนั่งได้แค่4โต๊ะนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมาตอนเที่ยงคนก็จะเยอะหน่อยนะครับให้มาตอนสายหรือว่าบ่ายๆไปแล้วนะครับเพื่อนๆรสชาติดีมากแถมเยอะ จุใจสะใจหายอยากกันไปเลยนะครับเพื่อนๆก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่รับชมและติดตามช่องจริงจังกับเรื่องแดกมาถึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะครับช่วยเมตตาช่องเล็กๆอย่างผมด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจริงจังกับเรื่องแดกครับ และไว้พบเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ